ขอถวายความเคารพ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็เป็น วันพระที่ เวียนมาบรรจบ อีกสมัยหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็ได้มา ทำหน้าที่ พุทธศาสนิกชน อุปถัมภ์ค้ำจุนพระภิกษุสงฆ์ วัดวาศาสนา ซึ่ง ช่วงนี้ ก็เป็น ช่วง ฤดูฝน ฝนก็ เพิ่งจะ ตกไปเมื่อสักครู่นี้และเพิ่งหยุดไป ฤดูก็เปลี่ยนแปลง แต่ก็ทำให้ เราต้อง อยู่กับความอนิจจังเปลี่ยนแปลงที่ ต้องเรียนรู้และปรับตัว เพื่อ รักษา ชีวิตอันมีค่าก็ตาม หรือว่าทำหน้าที่ของเราสืบไป แล้วก็มีความ กังวลอยู่บ้างในเรื่องของน้ำท่วม ที่อาจจะเกิดซ้ำขึ้นมาเหมือนปีที่แล้ว แต่ถ้ามองในมุมธรรมะ แทนที่จะมัว อยู่กับความกังวล เราก็ทุกฝ่ายก็ต้อง เอา บทเรียนจาก น้ำท่วมคราวที่แล้ว มาเพื่อปรับปรุงแก้ไข ป้องกันปัญหา ไม่ให้มันเกิดความ เดือดร้อน หนักหน่วงขึ้นมาอีก ถ้ามองให้ดีเนี่ย บางคนก็อาจจะพูดว่า มันจะ ไปฝืนได้ยังไง น้ำท่วมเนี่ย มันเป็นเรื่องธรรมชาติ อันนี้พูดถูกแค่ครึ่งเดียวนะ อาตมาบอกว่า ทำไมครึ่งเดียว จริงอยู่ว่า ฝนตก หรือว่ามรสุม หรือว่าพายุเข้า อะไรต่างๆเป็นเรื่องธรรมชาติที่เหนือ ที่มันบางทีมันนอกเหนือการควบคุม อันนี้ยอมรับว่าใช่ เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่า ไม่ใช่หมายความว่า พอธรรมชาติมัน เกิดขึ้นแล้วต่างๆเช่นความเจ็บไข้เป็นเรื่องธรรมชาติ ฝนฟ้าเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วก็อะไรกับเรื่องธรรมชาติหลายอย่าง แล้วเราก็ปล่อยให้ ธรรมชาติมันทับถมย่ำยีเรา ชนิดที่ว่า เราไม่สามารถที่จะ ป้องกันได้เลย อย่างนี้บางทีก็เข้าข่าย เหมือนกับประมาทมัวเมาได้ซ้ำและอ้างธรรมชาติ ใช่ไหม ยกตัวอย่างบอกว่าอะไรอะ ธรรมชาติ น้ำท่วมหรือโควิดเกิดโรคระบาดโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมถ้าเกิดว่าโรคโควิดเป็นธรรมชาติ ยังไม่รวมถึงว่าออกมาจากห้องวิจัยนะสมมติถ้าเราเชื่อเป็นธรรมชาติโรคธรรมชาติ แล้วทำไมเราถึงไปฉีดวัคซีนกันล่ะเป็นต้น ทำไมเราถึงล้างมือกันล่ะ ทำไมเราถึงใส่แมส ก็ในเมื่อธรรมชาติมันเกิดเราก็ไม่ต้องใส่แมส เราก็ไม่ต้องฉีดวัคซีนเราก็ไม่ต้องเว้นระยะห่างใช่ไหมเพราะเป็นธรรมชาติคนมันจะติดก็ติดอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้เขาเรียกประมาทไหมล่ะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม่หาทาง เรียนรู้ที่จะดูแลรักษาป้องกันหรือเปล่า มันเป็นข้ออ้างไม่ได้ อย่างน้ำท่วมก็เหมือนกัน จริงอยู่น้ำท่วมพายุ แต่ในส่วนที่มนุษย์ จะไม่ให้มัน มา ทำร้ายเราเรามีบทเรียนละ ยกตัวอย่างป้องกันไง เราปีที่แล้วมีบทเรียนป้องกันรอบที่สองเนี่ย หลังจากน้ำท่วมไป1 เดือนใช่ไหม จำได้ไหม พายุมารอบที่สองภายใน1 เดือนเรามีวิธีป้องกันเรียนรู้อย่างไรเช่น หลายฝ่ายก็ไปขอยืมไปติดต่อกรมชลประทาน ไปขอยืมไอ้เครื่องสูบพญานาค ทีนี้มาเป็นหลายตัวเลยนะ5 ถึง 10 ตัว ไปขอยืมมาเพิ่มเติมจากที่แรกตอนน้ำท่วมนะอาจจะประสานไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ นี่เขาก็เกิดการเรียนรู้ เอาบทเรียนแก้ไขรอบที่สองที่ป้องกันเมืองชั้นในสำเร็จก็ได้ เขาป้องกันสำเร็จยังไงรอบที่สองมาเรียนรู้ อาตมาจำได้เขาไปขอเครื่องพญานาคมากรมชลเนี่ยมาเกือบ10 ตัวนะวางจุดต่างๆตอนรอบแรก อาจจะ เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอ เขาก็แก้ไขปรับตัวแก้ตัวด้วยการไปขอนี่ข้อแรกนะ ไปประสานกรมชล ข้อที่สองที่เขาแก้ไขคือยังไงที่จำได้ เขาเอา ไอ้ถุงทรายใหญ่ๆเขาเรียกถุงอะไรนะ ถุงแบ็คไปปิดตามประตูจุดต่างๆเลยนะจำได้ว่ามี ไปปิดตรงประตูมาร ปิดกั้นถนนเลยนะ ไม่ให้มันเขตเข้าเขตเมืองชั้นใน ซึ่งรอบแรกมันไม่ทันเนาะ ก็เห็นจากไม่ทัน เขาก็ไปเอาในข้อ2เขาไปเอาแบ็คมาปิดตามจุดต่างๆในข้อ2ที่เห็นนะ ข้อ3ที่เห็นก็คือ เขามีการไอประตูระบายทางเข้าจุดอื่นๆตรงแถวน้ำเขื่อนรู้สึกว่า เขาไปปรับปรุง ประตูระบายอะไรต่างๆเลยนะ จากที่แรกมันบางจุดมันใช้การไม่ได้นะ เครื่องสูบเนี่ย เขาก็ไปขอประสานไปซ่อมแซมหรือไปเอา เครื่องสูบ อาจจะที่ไหนมาเนี่ย จากที่แรกมันใช้ไม่ได้น้ำมันเข้า เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเอาบทเรียนจากการแก้ไข ปีที่แล้วนะที่รอบที่2ป้องกันน้ำสำเร็จก็เอาบทเรียนที่แก้ไขได้ มาทำ ถูกไหม เอาบทเรียนมาทำตอนนี้ก็เกิดแค่คำถามว่า ถ้ามันแก้ไขสำเร็จคำถามคือตอนนี้น้ำจะเริ่มท่วมไม่ใช่จากท่วมหลายจังหวัดนะตอนนี้ ทางฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปประสาน ชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบหรือยังว่าคุณไปประสาน ท่อเหมือนปีที่แล้วไปประสานหรือยังตอนนี้ชี้แจงให้ประชาชนรู้เลยว่า คุณไปประสานกรมชลหรือยังขอท่อปีแล้วใช่ไหมตอนนี้มีกระสอบทรายใหญ่ๆมีกี่สมมติว่าคุณเตรียมแล้วคุณก็ประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้เราเตรียมกระสอบทรายแล้วทั้งหมด50กระสอบ ป้องกันเราบอกจำนวนไปเลยให้ประชาชนอุ่นใจเลยว่าเรามีแผนยังไง1 2 3 4ถูกไหมเจ้าของปีที่แล้วเอามาทำมันมีบทเรียนแล้ว เพราะฉะนั้นในแง่นี้ ถ้าเกิดว่า เราไปบอกว่า น้ำท่วมแต่หน้าที่เราเนี่ยกลับ ยังไม่ได้ทำเอาบทเรียนมาทำเนี่ยอย่างนี้จะไปโทษธรรมชาติอย่างเดียวไม่ได้นะ ถูกไหม เราก็ต้องหันกลับมาทบทวนหน้าที่ของเราอันนี้มองในมุม ของธรรมะนะว่า อะไรเกิดขึ้นเนี่ย จริงอยู่ว่าบางหลายอย่างภายนอกเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ควบคุมไม่ได้ เสริมความรู้นิดหนึ่ง คนเรียนนักธรรมตรีเนี่ยโยม พระพุทธเจ้าคนเรียนนักธรรมตรีนะ ท่านจะแบ่งนะ วัตถุกามกับกิเลสกามสองอย่างนะ วัตถุกามเนี่ยคือ เหตุปัจจัยภายนอกทำให้เกิดความยินดียินร้ายหมกมุ่นเนี่ยถ้าเรียกว่าวัตถุกามเป็นเหตุปัจจัยภายนอกเช่นอะไรวัตถุกามยกตัวอย่างเช่น ของสวยงาม ของสวยงาม ของรสอร่อย ผู้หญิงสวยงามนี่เรียกว่าวัตถุกามผู้ชายงามอันนี้วัตถุกามนะ คือวัตถุเป็นปัจจัยให้เกิดกามอันนี้เป็นปัจจัยภายนอกนะเขาเรียกวัตถุกามอันที่สองปัจจัยที่สองเขาเรียกว่ากิเลสกามอันนี้ไม่ใช่ภายนอกนะ กิเลสของเราเนี่ย ความรู้สึกโลภโกรธหลงเป็นปัจจัยให้เราเนี่ยเกิดความหลงยินดียินร้ายเกิดกาม สองอย่างเนาะปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายใน ทีนี้ถามว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เรามีวัตถุกามกิเลสกามใช่ไหม ถ้าเราไปโทษผู้หญิงอย่างเดียวได้ไหม เพราะมีผู้หญิงสวย เราถึงเสียคน เราไปโทษได้ไหมทั้งที่ความจริงมันก็ชัดความจริงมันเป็นวัตถุกามแต่เราไปโทษผู้หญิงภายนอกได้ไหม ได้ไหม ต้องโทษกิเลสกามเราใช่ไหม เราไม่สำรวม เราไม่ระวัง อันนี้ท่านไม่ปฏิเสธหมายความว่าวัตถุภายนอกเป็นปัจจัยให้เกิดกามท่านก็ไม่ปฏิเสธเป็นเรื่องจริงนะแต่เราอย่าไปโทษภายนอก ให้โทษอะไร ตัวเราที่ไม่เรียนรู้ไม่ป้องกันหรือประมาทมัวเมาเพราะฉะนั้นอาตมาก็เลยเอาแง่คิดเนี่ยมาเล่าให้โยมฟังว่า อย่าไปโทษอะไรมากเกินไป แต่หันมาดูพิจารณาตัวเราเองปรับปรุงแก้ไขมันก็จะเป็นการป้องกันความเสื่อมต่างๆโยมเนาะวันนี้ก็เอาแง่คิดมาฝากโยมเรื่อง ปรารภเรื่องเกี่ยวกับฝนฟ้าเรื่องอะไรน้ำท่วมเป็นธรรมะนะญาติโยมเนาะ